ช่วงนี้เรามีบทวิเคราะห์การเมืองจากหนังสือพิมพ์ที่น่าสนใจนะคะที่ได้หยิบยกประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะโดยได้วิเคราะห์ในประเด็นที่ว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับตีความว่าจะต้องมีการทำประชามติก่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นมองว่าส่งผลกระทบต่อการผลักดันในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มากก็น้อยไปติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด บทบรรณาธิการ เรื่องจุดยืนที่ถูก ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญลงมติเป็นเอกฉันท์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าจะไม่รับตีความเรื่องที่มีผู้ยื่นร้องเข้ามาให้ช่วยวินิจฉัย เพื่อให้เกิดความกระจ่าง ในประเด็นว่าจะต้องทำประชามติก่อนหรือไม่ หากจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2550 ต่อไป โดยให้เหตุผลว่าคำวินิจฉัยที่แถลงไปก่อนหน้านั้นชัดเจนอยู่แล้ว โดยไม่ต้องอธิบายซ้ำ อันเป็นความเข้าใจที่ตรงข้ามกับคนจำนวนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองในฝ่ายรัฐบาล นักวิชาการด้านกฎหมาย รวมไปถึงขบวนการเคลื่อนไหวของประชาชน ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อความพยายามผลักดันให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเดินหน้าไม่มากก็น้อย เพราะเมื่อแนวทางเรื่องจะต้องทำประชามติก่อนจะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ไม่ได้ปรากฏอยู่ในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ แต่ปรากฏอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ย่อมทำให้เกิดความสับสน สงสัยว่าแนวทางใดกันแน่ที่ควรเดินไป เพื่อมิให้เกิดปัญหาหรือเกิดปัญหาขึ้นน้อยที่สุด เพราะโดยหลักการแล้วคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยของตุลาการที่ดีย่อมชัดเจน โปร่งใส ไม่เป็นที่เคลือบคลุม สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างชัดเจน ฉะนั้นคำวินิจฉัยที่มิได้เข้าเกณฑ์หรือมาตรฐานข้างต้น ย่อมมีโอกาสสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น มากกว่าจะเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาหรือหาทางออกให้กับสังคม ทั้งที่รับรู้และยอมรับกันอยู่ว่า ความขัดแย้งทางการเมืองในหลายปีที่ผ่านมาฉุดรั้งประเทศให้ถอยหลังและต่ำเตี้ยลงไป ไม่ว่าจะเป็นในทางสังคมหรือเศรษฐกิจ รวมไปถึงความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศ และต่างฝ่ายต่างเรียกร้องให้ร่วมมือช่วยกันแก้ไข หรือฉุดดึงสังคมให้ออกจากวังวนแห่งความขัดแย้งนี้ให้ได้ แต่หากในทางปฏิบัติที่แท้จริงเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามกับคำประกาศป่าวร้อง ย่อมทำให้ประชาชนทั่วไปไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อถือศรัทธา และเป็นการเพิ่มปัญหาเข้ามาทับซ้อนปัญหาที่มีอยู่เดิม เหมือนที่ภาษิตต่างประเทศระบุไว้ว่า ถ้าท่านไม่เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา